ฝนฟ้าก็จะตก ป่านนี้นพดลยังไม่กลับมาอีก จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เลยลูก ไม่เคยผิดเวลาอย่างนี้มาก่อนเลย ทำไมไม่มาสักทีนะลูก แม่ทองดีเฝ้าคอย เอยลูกชาย ยิ่งกระวนกระวาย ใจฉัน ลูกรัก เงียบหาย ไปหลายวัน ทั้งคราวคราวนั้น ก็เงียบไป ข้าวจะกล้ำน้ำจะกลืน ฟืนใจข้า ไหววอนเทวา ทั่วป่าใหญ่ ให้คุ้มครองป้องกัน อันตราย ให้ลูกแม่ปลอดภัย ได้กลับมา ลูกเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย นี่หายไป 3-4 วันแล้ว ข่าวคราวก็ไม่มี ดูสิฝนฟ้าก็จะตก ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงบ้าง ใจคอไม่ดีเลย ท่านเป็นใคร ต้องการอะไร
เจ้า ใช่แม่ของนพดลหรือเปล่า
ใช่ฉันชื่อว่าทองดี
อ๋อยายทองดี วันนี้ตัวของฉัน ที่มาในครั้งนี้ไม่ต้องการอะไร นอกจากชีวิตของแก พร้อมด้วยลูกชายของแก
ฉันไปทำอะไรให้
ในโทษ
ลูกชายฉันไปทำอะไรให้แก
ฐานลูกชายแก มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในเมืองของฉัน
ตายแล้วช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
แกอย่าอยู่เลย
ช่วยทีช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าทำอะไรฉัน
อย่าอยู่เลย ทีนี้ ความแค้นของเรา ก็หมดไปอีกหนึ่งข้อ แต่ยังเหลือลูกชายของมัน เราจะผูกแผลนี้ให้กับลูกชายของมัน
ไปเลยเว้ยรีบกลับบ้านสักที
ไฟ
โอ้โห
หายกันหมดเลย
มาครึ้มมาดิ
หนำซ้ำ
ทำไมอ่ะ
ได้พบคนรักด้วย
แม่ชื่นใจ
กลับไปหาแม่ก่อน
ป่ะ
แม่
อ้าว เฮ้ย นบ แม่มึงเลือดท่วมตัวเลยว่ะ
แม่สโนพ่อผูก ของลูกแก้ว
แม่มึงมาตายตอนฝนจะตก
มาจากแล้วแม่รัก เอยสุดอาลัย ใครนอใครทำแม่ แกได้
ใจเย็นนบ
จะตามไป ฆ่ามัน หีบบันไล แม่
สงสารมึงจังเลยว่าเพื่อน
แม่ แม่ ทำไมแม่ ต้องมาเกิดเรื่องร้ายๆอย่างนี้ด้วย ใครมันใจร้ายใจดำ ทำกับแม่ทองดีของข้าได้ พี่น้อง
อะไรวะ
บ้านทุ่งแห่งนี้ มีแต่คนรักและเคารพแม่
แล้วแม่มันก็มาตายตอนฝนจะตกด้วย แล้วฟ้าก็ครึ้มคล่ำครึ้มคล่ำ
พี่ เขาขอให้สัตย์สาบาน ขอให้ฟ้าและดินจงเป็นพยาน ต่อหน้าศพของแม่ ข้าไอ้นพดล จะเดินทางเข้าสู่เมืองหลวง ตามฆ่าตามล้าง อีกคนที่มันฆ่าแม่
ดึกดื่นเดือนดับเงยหลับขอบฟ้า ดึกดื่นเดือนดับเงยหลับขอบฟ้า จะพักผ่อนละกายา เออ เอยในคืนนี้ วอน เทวาจงคุมภัย วอนเทวา จงคุมภัยมาปกป้องลูกชายเออ เออ ให้ฝัน ดี นอนหลับพักผ่อน พรุ่งนี้รุ่งเช้า ยังมีภารกิจอีกมากมายที่ข้าเองนั้นต้องสะสาง โจร ขโมยทหาร เร่งจับขโมยอยู่นี่ หยุดอยู่นี่นะ เขาบอกให้หยุดไง
เดี๋ยว เดี๋ยวองค์ท่าน โหใหญ่เกินนั่งตรงไหนเนี่ย ในคนด้วย
หงยนต์ มีที่สิ่งใดหรือเปล่าลูก
องค์พระบิดาพะยะค่ะ
บังคมของท่าน
บัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ดวงตามหาอำนาจ ที่องค์พระบิดาได้มอบให้ ถูกขโมยไปแล้วพะยะค่ะ
ดวงตาถูกขโมยไปอย่างนั้นเหรอ
หายไปแล้วพระองค์ใส่ล่วงรูปูก็ไม่รู้
ขอเดชะได้ทรงโปรดอาญาโทษมีพ้นเกล้าณ บัดเวลานี้กำลังจะมีเรื่องใหญ่เข้ามาในแผ่นดินของเรา เพราะณบัดเวลานี้มีเหยี่ยวแดง หนึ่งตัวได้บินโฉบเฉี่ยวราษฎรอยู่ภายหน้าเมืองพระเจ้าค่ะ
มีเหยี่ยวแดงมาโฉบเฉี่ยวอย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะพระองค์
ชรอยว่าจะเกิดด้วยอาเพศด้วยสิ่งใด ฉันเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันเองต้องการเห็นด้วยกับตาของฉัน ว่าเหยี่ยวตัวนั้น มันมีที่มาที่ไปยังไงทุกคนเร่งเดินทางออกสู่ภายในหน้าเมืองกันเถิด
พะยะค่ะ
รับด้วยก้าวด้วย
ไปเถอะลูก
เตรียมหนังกระติกไปด้วยนะเดี๋ยวจะยิงให้ล่วงเชียว
เขียว แดงเอ่ยบินมา เงยบนอ่าง กาด เอ่ยไม้มาดเงยทารา เอ่ย กุ้ง สี มาถึง ยังสื่อ เอ่ยไม่ทานเธอ ที่อินทรีแด ง โยนสารเอยด้วยทาน ได้
องค์ระวังตัวนะพะยะค่ะ
พระบิดา
พระบิดา
ตัวอะไรวะน่ะ
เหยี่ยวแดง
แหมบินไปซะก่อนจะยิงให้กลิ้งเชียว
เหยี่ยวแดงไปแล้วพี่ค่ะ
เพราะแปลกใจเหลือเกิน ภายในแผ่นดินของเรา ไม่เคยมีเหยี่ยวแดงที่เป็นลักษณะอย่างนี้ ฉลอยว่า คงจะมีต้องการด้วยสิ่งใด จึงได้นำสุพระราชสารตามมาส่งให้กับพ่อ พ่อเองจำใจที่ต้องเปิดดูเพราะอยากจะรู้เนื้อความแบบนี้มันเป็นยังไงกันแน่
เร่งดูเถิดพี่ค่ะ
ลองอ่านเลยพระองค์ท่าน
ถ้าหากมาดแมน ต้องการอยากจะได้ดวงตามหาอำนาจคืน ให้นำหงฟ้า ไปสับเปลี่ยนกับดวงตามหาอำนาจถึงกัน
พระบิดา โปรดก่อนพระยะค่ะ ถ้าหากลูกเดาไม่ผิด การขานี้ คงจะต้องเป็นแผนของคนร้ายอย่างแน่นอน ถ้าคืนเรา ทำตามกลอุบายของคนร้าย ลูกเห็นว่าหงฟ้า จะต้องมีอันตรายเป็นแน่ กระบอกผู้เป็นพี่ ขอรับอาสา เป็นผู้ติดตาม ดวงตามหาอำนาจกลับคืนเมืองให้ได้พะยะค่ะ
หงยนต์ เจ้าจงจำเขาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือดวงตามหาอำนาจ ถ้าหากมาดแม้ลูกขันอาสาแบบนี้ ก็เป็นการดีแล้วเพราะฉะนั้น พ่อขออวยพรให้กับเจ้า เร่งเดินทางออกตามหา ดวงตามหาอำนาจกลับคืนมาให้ได้นะลูกนะ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
พ่อขอให้ลูกโชคดีก็แล้วกัน
ทูลเสด็จพระบิดา
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน แต่เมื่อกี้ถ้ามาไวหน่อยนะจะยิงให้กลิ้ง
หงน้อย
เหี่ยวย่าง
พี่ฝากดูแลเมืองด้วยนะ
ทางด้านนี้ ท่านพี่ไม่ต้องห่วง
ดูแลให้ดีนะพระองค์
เอ่ยคำกระชับ รับบัญชา ไม่มัวรอช้า ตัวฉัน หากคนร้าย มันหมายลัน เราก็ ไม่หวั่น ผวา เราจะ ลุกไล่ลุกลามเพื่อติดตามเนื้อดวงตา ลูกหยีจะไปกับข้า
เชิญเสด็จไปยะค่ะ
<laughs> ไอ้เหยี่ยวแดง มันทำงานได้ถูกใจ ล่อเสือออกจากถ้ำทีนี้แหละ ไอ้หงยนต์ต้องเสร็จต่อเรา ดวงตามหาอำนาจกูรู้แล้วอยู่ที่ไหน เป็นหน้าที่ของมึงไอลิที่ลง แล้วก็พวกมึงทุกคนในเมื่อเสือออกจากถ้ำ ฆ่ามัน อย่าให้มันกลับเข้าสู่แผ่นดิน
พวกมึงจงฟังกูให้ดี การครั้งนี้หงน้อยเจ้านายพวกเราต้องเป็นใหญ่ ไม่ว่าไอ้และอีตนใดก็แล้วแต่ที่คิดขวางทางพวกเรา ถ้าชีวิตมึงอยากสบาย ก็ฆ่ามันทุกคน
รีบไปลูกหมี
เชิญเสด็จเถอะพระองค์ท่าน
เฮ้ยหยุด
ระวังตัว
มึงเป็นโขนไงมาถึงเฮ้ยหยุด
เจ้าทั้งสามคนเป็นใคร
เออ
มันเป็นอำนาจของกูพลังโชว์พลัง
พลังเหรอ มึงเป็นใครเนี่ย
แต่งตัวอย่างพวกกูเนี่ย
อ๋อลิเก
ครับ
จะบ้ายังไง
ในเรื่อง
อ๋อในเรื่อง
กูเป็นโจร
โจร
ดูยังไงเป็นโจร
มึงก็ดูให้เป็นโจรสิวะ
อ๋อพระองค์ท่านมันมีไอ้ผ้า
เป็นไง
มันมีไอ้ผ้าโพกหัวมันเลยเป็นโจร
เป็นไง ลิเกก็เป็นเรื่องสมมุติ
ถ้าหากเจ้าทั้งสามคนเป็นโจร ถ้ารักตัวกลัวตาย อย่าคิดมาเล่นกับข้าหงยนต์หลบไปซะ
ก็เพราะว่ารู้ว่ามึงชื่อหงยนต์กูจึงมา
แน่ๆมีเล็บ
แก้วแหวนเงินทองที่ติดตัวมึงกูไม่ต้องการ
กูไม่ให้
วันนี้ที่กูจะมาปล้นกูขอปล้นชีวิตมึง
โอ้โห สงสัยเป็นโจรการเมืองแน่นอนเลย มึงคิดจะทำร้ายเจ้านายกูมึงฆ่าศพกูไปก่อน
กูจะประเคน กูจะเข็นจะฆ่า เพราะกูปรารถนา สิ่งนี้ มึงต้องพับดับไปเป็นผี มึงต้องพับดับไปเป็นผีฟังคำครั้งนี้จงสน
และถึงมึงจะแน่ สักแค่ไหน และวันนี้คือเสียงได้ร้องดู
ล้อมไว้ ไอ้นั่นตัวดี
อย่าแล้วเว้ย
ไอ้กูก็ชายชาตินักสู้ ลองบอกให้รู้ท้าชน
อย่าคิดดึงดื้อถือดี
นี่เป็นไงลูกน้องกู
มึงต้องกลายเป็นผีถูกเผา มึงต้องอดสู้เจอกูต้องเศร้า ปอดฟังคอเขา สักหน
นี่คือคำตอบกูจะมอบความตายมึงจะอยู่ไปใหญ่หงยนต์
ก็ลองดู ไม่เคยกลัวเลยคนหุ่นอย่างพวกมึงเนี่ย
ได้เดี๋ยวมึงก็รู้
เจอกับกู ของกูเต็มตัว
พระยืนจ้อง มอง ดูโจร
ถ้ากลัวก็วางดาบ
ดูรูปร่างลักษณะ
ทำไมพระองค์
ทำไม
เหมือนคนเคยรู้จักยังไงไม่รู้อ่ะเฮ้ย
แต่คุ้นนะคุ้นนะ
คุ้นไหม
นี่ถ้าเกิดเอาผ้าออกเนี่ยจำได้เลยเนี่ย
จำได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้หรอก
มันติด
แน่ใจไม่ออกก็เหมือนใคร
เออพอโพกหัวแล้วมันไม่เห็นหน้าเรา
คับคล้ายคับขามันติดอยู่นะแข้งกูเนี่ย
ครับค่ะ
คับคาเนี่ย
พระยืนจ้องมอง ดูโจร ต้องสับสน มองสี อ้องชาย หมายบ่งชี้ความหมายที่มี มองมน มันคิดลงทันโดยไม่ต้องการเงินทอง ทำให้ขัดข้องยืนคิด
ล้อมไว้น้ำอุ่น
ต้องหวาดหวั่นโถมันต้องการชีวิต มึงมาลิขิตเนอเข้มข้น ไอ้จอนร้าย ลึกลับ หลอกกู ติดกับเล่ห์กล
ยอมซะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย จะได้ตายแบบรู้ตัว
ลูกหยี
เดี๋ยวก็มัน
โชว์ฝีมือเลย
จัดการเองเลยค่ะ
เฮ้ยระวังตัวด้วย
ลุย
เล่นคาถาด้วย
อ๋อ คนมีครูบาอาจารย์
มีของดี โชว์เข้าไป
เด้อ
เฮ้ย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 เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้า เฮ้ย
โอ้โห
เป็นไงสุดยอดไม่เข้าเลย
โอ้โห ไม่เข้าเลย
ไอ้
ไอ้บ้า
โหย ระวังตัวลูกหยี เป็นไงไหวไหม
ไม่ได้ไหวเลยไอ้คนนึง
ไม่ไหว
โอ้โหไอ้ระยำ
เร็วเฮ้ยเฮ้ย
ตายซะเถอะมึง
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่า โอ้โหนี่หมาหมูกันนี่หว่าเนี่ย
ใครวะ กันกลางกวางนา
ขอบใจมากไอ้ทิศ
กวางนาฟังข้าชะไหน
ไม่เป็นไร
เหตุผลกลใด เอ้ยนักเอ้ยไม้จะข้างเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
ใครอะไม่รู้เหมือนกันดีนะพระองค์
บอกไอ้หนุ่มแปลกหน้าแปลกหน้าฟังทางนี้อย่าคิดกระด้างอวดดีเออเออเออลาเออเออเออจงถอยไป
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ ไม่รู้เนี่ย มันจะฆ่ามันได้อยู่แล้ว
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรน้อง
เชิญมาลองดู ลองดูสู่กูได้สามตัวมึงต้องตาย
นั่นแน่
เอ้ยนะเอ้ยวายชีวันเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
กูนึกว่าจะจบแล้วยัง
ใครจะพับดาบเป็นผี เป็นผีเดียวรู้กันมันต้องร้องโรมรัน ดา หากอวดดี
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเออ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 
มา ใครก็ได้ เราไป
ว่าเชิญมาเชิญมาเชิญมาลองสักทีไอ้คนอวดดีเออเอ้ยนะเออเอ้ยมึงต้องตายเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเออ
ระวังตัวไอ้นบระวังตัว
เออ เออ
เพื่อนเหรอเพื่อนกัน
เออ
มึงเป็นใครกันวะกล้าขวางความด่าของกู
ช่วยหน่อยนะ
ล้อมไปไว้
ระวังตัวนะพ่อหนุ่ม
นี่หนุ่มแปลกหน้ามึงมาจากไหนขอร้องถอยไกลดีกว่า
ช่วยกูด้วยสิมึงก็เข้าไปสิ
อย่าคิดมาสู้
ใจเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวช่วย
ฟังคำกูอย่าซ่านี่อย่าสร้างปัญหาร่องหน
ให้มึงพุ่งนำสามลุมหนึ่ง
นั่นแหละ
เดียวมึง จะซึ้ง ซาบซ่าน ใช่จะผู้จอ ขอประจัน อย่าคิดห้าวหาญห้อยหอน
หน่วยก้านดี
ถ้ามึงไม่กลัว
มันจะชนะไหมพระองค์
คิด จะไม่เกรง
มีลุ้นอยู่นะ
นี่มึงมาอวดเก่งก้าวไก่ ประเดี๋ยวเถิดหนอ มึงต้องแหนงนายชีพมึงต้องหาย ร่องหน เดี๋ยวมึงต้องพับ
มา
ดับไปเป็นผีหากใครคิดอวดดีต้องโดน
รู้ไหมว่ากูนพดล จะเป็นเพียงไอ้หนุ่มบ้านนอกคอกนาคนหนึ่ง ขอปกป้องชีวิตคนไม่มีทางสู้คนนี้เอาไว้
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของมึงหรอกไป
กูไม่หลบแน่นอนมึงเข้ามา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้นบจัดการไอ้นบจัดการ
ระวังตัวได้หนุ่ม
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
เฮ้ยถอยเว้ยถอย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอ๊ะไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
พักก่อน
เล่นก็ใครไม่เล่นเล่นกับนักเลงเพชรบุรีแล้วเจอดี
ใช่เดี๋ยวพ่อตามเลย
เฮ้ย
แม่เขาไปแล้ว
ก็ไปแล้วเลย
สวดยอดจริงๆสวดเลยสวดยอดเลย
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับพี่ชาย
อ๋อคือข้าปลอดภัยดีการครั้งนี้ถ้าหากไม่ได้เจ้าทั้งสองคน
เออ
เห็นทีว่าข้า ก็คงจะต้องไอ้สองโดนไอ้สามคนนั้นทำร้ายอย่างแน่นอน
ใช่
แนะนำตัวให้รู้จักเลยก็แล้วกัน ข้าชื่อนพดลพร้อมกระทั่งพี่ด้วง
อ่าฮะ
แล้วคุณสองคนเป็นใครทำไมถึงโดนไอ้สามตัวนั้นรุมทำร้ายมาล่ะ
อ๋อ
เออ
นพดลแล้วก็ด้วง
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแนะนำตัวให้รู้จักเลยก็แล้วกันนะข้าพเจ้าไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
เป็นใคร
ให้นำองค์ราชบุตรหงยนต์
ราชบุตร โอเคมีสัมมาคารวะเยี่ยมยอด
คุกเข่าเลย ขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะ กล่อมพูดจาผิดผิดถูกถูกบ้างเป็นเพียงไอ้หนุ่มบ้านนอกคอกนาคำราชาศัพท์ก็ใช้กับเขาไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นไร
อย่าถือโทษโกรธกระหม่อมเลยนะพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะก็หม่อมผิดไปแล้วก็หม่อมให้อภัย
เงย
เอ๊ะขออภัย
ขออภัยพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรดอก คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด ด้วยการนี้เจ้าทั้งสองคนมีคุณงามความดี ช่วยเหลือข้าพเจ้า
พะยะค่ะ
อยากจะถาม มีงานทำหรือเปล่า
กระหม่อมสองคนน่ะเหรอพระเจ้าค่ะ
บอกเลย
ยังเลยพระเจ้าค่ะตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ย
ยัง
ตั้งใจว่าอยากจะเป็นทหารรับใช้ราชการงานแผ่นดินภายใต้เศวตฉัตรอันชาญชัยแห่งพื้นแผ่นดินนี้ หากเขาว่ามีโอกาส อยากให้พระองค์ รับไอ้หนุ่มบ้านนอก นพดลและพี่ด้วง เป็นทหารชั้นต่ำๆก็ยังดีพระเจ้าค่ะ
ใช่พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ความฝันของเจ้าทั้งสองคนคงจะเป็นจริงแล้วแหละ ข้ารับเจ้าทั้งสองคน ไปเป็นทหารรับใช้ภายในวัง
ไปเถอะพระเจ้าค่ะ
บอกกับเจ้านพดลฟังหนยนต์ปราศัย รีบเข้าเมือง โดยไว ขึ้นเฝ้าทรงชัย องค์ บิดา
คนสื่อนพดล ไม่สับสน มองสิง จะขอจงรัก และภักดี ตราบองค์ภูมิ ชีพมาลาย
เร่งเดินทาง
พะยะค่ะพระองค์ บุญเรามีแล้วเว้ยนบ
ไปเถอะพระเจ้าค่ะ
หาขึ้นเฝ้าองค์พระบิดา
ได้ไหมค่ะ
เฮ้ย
ตามมา
พี่
เดี๋ยวตามไป
โชคดีมีบุญวาสนา
ใช่เลยดิ
ได้เป็นทหารด้วย ไปรีบไปกัน
ถือว่าเป็นดวงของเราเลยนบไปเร่งเดินทาง
ตอนนี้พ่อเอง กลุ้มใจยิ่งนัก ป่านชะนี้ไม่รู้ว่าหงยนต์จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
อย่าคิดมากเลยนะเพคะพระบิดา
ทำพระทัยเย็นๆนะเพคะ
จะไม่ให้พ่อคิดมากได้ยังไงล่ะลูก พี่ชายของเจ้าทั้งคนเชียวนะ
เดี๋ยวเสกจะกลับมานะเพคะ
ด้วยพระบิดา บัดนี้ขุนนฤทธิ์ลงค์ ขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ก็กระหม่อมขอทำความ คารวะพระองค์ท่านด้วย
เหตุไฉน วันนี้ถึงได้ขึ้นเฝ้าเราช้านัก และทำไมเนื้อตัวถึงได้เปื้อน มอมแมมแบบนี้ไปทำอะไรกันมาหรือเปล่า
คือว่าก็กระหม่อม ไปตรวจตาราชนาเขตมาไม่มีอะไรเลยพระเจ้าค่ะ
เสด็จเลยพระองค์ท่าน
ลักษณะผิวกายถึงก็บอบช้ำจึงนี้เหรอ
ตามมาตามมา ใหญ่เหลือเกิน
เป็นปกตินะพระเจ้าค่ะพระบิดา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนจ้าจ้า
ปกติพระเจ้าค่ะ